เส้นทางสีเทา ตอนที่ 19 เพื่อนร่วมงานคนใหม่แต่เป็นเพื่อนร่วมชั้นคนเก่า ฉากหนึ่งสำนักงานใหม่ความตึงเครียดในบรรยากาศ น้ำทิพย์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอมีสมุดโน้ตและเอกสารเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะเธอรู้สึกตื่นเต้นกับการเริ่มต้นงานใหม่ น้ำทิพย์คิดในใจ นี่คือโอกาสใหม่ ฉันจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ขณะที่เธอกำลังตั้งใจทำงานเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยเบาๆก็ดังขึ้นจากโต๊ะข้างๆ ฉากสองการพบกันวันแรกที่ได้ทำงานร่วมกัน น้ำทิพย์เดินไปทักทายคนในแผนกใหม่แต่ทันใดนั้นเธอก็พบกับแทนคุณเพื่อนร่วมชั้นที่หายไปในวัยเด็ก น้ำทิพย์ตกใจ แทนคุณ นี่คุณทำงานที่นี่เหรอ แทนคุณหยุดชะงักและมองไปที่น้ำทิพย์เขาดูไม่พอใจในทันที แทนคุณทำเสียงเย็น น่าประหลาดใจที่เห็นเธอที่นี่น้ำพริก จำไม่ได้เหรอว่าเมื่อก่อนเราเป็นอย่างไร น้ำทิพย์รู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินคำนี้แต่พยายามควบคุมอารมณ์ น้ำทิพย์ยิ้มประหลาดใจ ใช่ค่ะฉันจำได้แต่สิ่งที่สำคัญคือเราได้เริ่มต้นใหม่ที่นี่ ฉาก 3 ความเครียดที่ไม่ลงตัวการทำงานที่มีปัญหา ทั้งสองเริ่มร่วมงานกันตรงหน้าข้อมูลที่ต้องทำเท่าที่สามารถมองได้ แทนคุณไม่ยอมช่วยน้ำทิพย์และทำทุกอย่างให้ยุ่งยากขึ้นแทนคุณเยาะเย้ย เอาแล้วสิน้ำพริกจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ จัดการอะไรเองไม่ได้เลยหรือไง น้ำทิพย์พยายามที่จะไม่สะท้อนอารมณ์ออกมา น้ำทิพย์เสียงเข้ม ฉันสามารถทำได้ค่ะถ้าไม่อยากช่วยก็แค่ ไม่ต้องทำให้ทุกอย่างยุ่งยาก ฉาก 4 การประชุมความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในระหว่างการประชุมทีมแทนคุณแสดงความคิดเห็นที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับน้ำทิพย์จนทำให้เกิดความไม่สบายใจในทีม แทนคุณ ยิ้มเยาะ ฉันไม่แน่ใจว่าแนวทางที่น้ำพริกเสนอจะได้ผลนะครับอาจจะต้องหาแนวทางใหม่ที่ดีขึ้น น้ำทิพย์รู้สึกถึงความกดดันจากทั้งทีมแต่ยังคงใช้ความอดทน น้ำทิพย์พยายามใจเย็น ถ้าฉันได้ให้โอกาส อาจจะมีแนวทางที่ดีกว่าที่เราคิด ฉาก 5 การเปิดใจการทำความเข้าใจกัน หลังเลิกงานน้ำทิพย์ตัดสินใจที่จะคุยกับแทนคุณให้เข้าใจมากขึ้น น้ำทิพย์ยิ้ม แทนคุณฉันรู้ว่าเรามีอดีตที่ไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้ว ฉันหวังว่าเราจะสามารถร่วมมือกันได้ แทนคุณมองไปที่น้ำทิพย์อย่างไม่เชื่อ เธอคิดว่าฉันจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ง่ายดายเหรอ ฉันไม่ค่อยเชื่อใจเธอ น้ำทิพย์รู้สึกเหนื่อยใจแต่ยังคงพยายามพูด น้ำทิพย์เสียงอ่อน ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อ การใช้ชีวิตเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ฉาก 6 ความสัมพันธ์ที่ซ้ำซากการทำงานที่ยังไม่ลงตัว วันรุ่งขึ้นน้ำทิพย์และแทนคุณทำงานร่วมกันอีกครั้งแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ แทนคุณ เสียงหยัน ดูเหมือนว่าน้ำพริกยังไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้สักเท่าไหร่ น้ำทิพย์เริ่มจะท้อแท้แต่ยังไม่ยอมแพ้ น้ำทิพย์หายใจลึกฉันเชื่อว่าถ้าเราลองทำงานร่วมกันอย่างจริงจังผลลัพธ์จะดีขึ้น ฉาก 7 การเปลี่ยนแปลงวันที่ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นหลังจากเหตุการณ์หลายๆวันน้ำทิพย์ตัดสินใจทำโยคะในช่วงพักกลางวันและเชิญแทนคุณให้มาร่วมด้วยน้ำทิพย์ยิ้มมาเข้าร่วมด้วยกันไหมอาจจะช่วยให้ตัวเราเองผ่อนคลายและเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น แทนคุณลังเลก่อนจะเห็นแสงสว่างในคำเชิญนั้นแทนคุณลังเลก็ได้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศดี ฮ่าฮ่า ทั้งคู่เริ่มทำโยคะด้วยกันทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีขึ้นและความเข้าใจระหว่างกันฉาก 8 การใส่ใจความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของน้ำทิพย์และแทนคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นพวกเขาระวมงานกันได้ดีขึ้นแทนคุณพยักหน้าขอโทษนะน้ำพริกฉันอาจจะเป็นคนหยาบกระด้างไปหน่อยแต่การได้ทำงานร่วมกันทำให้ฉันเห็นว่าความสามารถของเธอจริง ฮ่าฮ่า น้ำทิพย์ยิ้มขอบคุณค่ะแทนคุณมันหมายถึงมากสำหรับฉันเราต้องก้าวข้ามอดีตไปด้วยกัน ฉากจบการเริ่มต้นใหม่การทำงานร่วมกันอย่างแข็งแกร่งทั้งคู่ยืนอยู่ที่โต๊ะทำงานร่วมกันมีการอภิปรายการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเริ่มมีความเข้าใจกันมากขึ้นเสียงหัวเราะและการพูดคุยที่เป็นมิตรเริ่มดังขึ้นในสำนักงานทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดชื่นและพลังบวกน้ำทิพย์มองแทนคุณเราสามารถทำเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมได้ ร่วมกัน แทนคุณยิ้มใช่แล้วเราจะสร้างสิ่งดีๆด้วยกัน